สวัสดี วันนี้เราเอาขนมมาแจกมามากันนี่ เรามาดูมามากินกันเถอะ นี่คือป้อมปืน อันนี้ก็คือปอกแป๊ก อยู่กันสี่ มือนั่งลงครับ มือนั่งลง มือนั่งลง มือนั่งลงเร็ว มือนั่งลง ไม่เรียบร้อยอดกินปอกแป๊กนั่งลง เอามือมา ยกขาไป เฮ้ย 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 ให้แล้ว มาบืน เอา อร่อยไหม อร่อยไหมอืม อร่อยไหม อืม ขอมือหน่อย ขอมือหน่อยครับ ไม่โดนอ่ะ <laughs> อ้าวขอมือหน่อย ขอมือหน่อย ขอมือหน่อยเร็ว ขอมือหน่อย ขอมือหน่อยเร็ว ไม่โดน เอาไหมขอมือหน่อย ไม่ได้กินนมนะ ให้อดกิน ออกไปมา เย่ ได้ปอกแป๊กเอา ให้ปอกแป๊กหนึ่งชิ้น เอามือนั่งลง เอามือนั่งลง ขอมือครับ นั่งลงครับ นั่งลงครับ มือนั่งลงเร็ว นั่งลงหน่อย นั่งเร็ว นั่งลง มือมา เยี่ยม อ้าว เอาอีกไหม เอาอีกไหม ฮะ เอากินอีกไหม เอาอีกเหรอ โอ้กินทีเดียวสองชิ้นเลย โอ้ ให้ปืนก่อน ไม่มี ไม่มี อืม อืม ยืนหน่อย ยืนเร็ว ยืนยืน ยืนมา ยืนมา งาม อ่ะหล่นไหม งามปืนอ่ะไม่ต้องยืนปวดเข่า เอาชิ้นเดียวแล้ว ชิ้นเดียว ชิ้นเดียว หนึ่งสองครับ <laughs> เสร็จป้อมปืนไปแล้ว หมดแล้วโบเบ หมดแล้ว ขอบคุณหน่อยแล้วเอ ปืนมือมา เออเอามาอีกทีได้ไหม <laughs> เลอะด้วยอ่ะ ปืนมือใหม่ครับ ปืนมือมาหมดแล้วบ๊ายบาย บ๊ายบาย บ๊ายบายหน่อยเฮ้ปืนบ๊ายบาย ฮ่า